วันนี้ไปรดน้ำต้นไม้ตอนเช้านะครับ เราไปรดต้นฝรั่ง ต้นมะละกอเลยหลายๆต้นนั่นแหละเนาะก็พอดีเดินสำรวจ ต้นฝรั่ง ที่ที่เราไปรดน้ำครับ พอดีเห็นฝรั่งลูกนี้ ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ เป็นไส้แดง มันโดนน่าจะโดนกระรอกกินตรงนี้นะครับ ลูกนี้มันเป็นลูกที่ติดมาจากต้นชำที่เราซื้อมานะครับ ที่แรกผมว่าจะเด็ดทิ้ง ไอ้แต่คนขายว่าพี่ไม่ต้องเด็ดหรอกมันปล่อยมันไปแบบนั้นแหละให้ดูว่ามันจะเป็นแบบไหนถึง อ่าแต่เราบำรุงดีๆเอานะครับ ก็ กะว่าจะ เอาไว้ชมเรื่อยๆนะครับ ไม่ห่อไม่ให้อะไรนะเอาไว้ชมว่าเป็นอะไรแล้วถึงเวลาก็จะเด็ดมาชิมดู แต่เมื่อเช้านี้ไปเดินดูเห็น ผิดสังเกตเป็นอะไรแหว่งๆก็เลยไปดูเห็น แดงๆตรงนี้นะ น่าจะเป็นกระรอกมามากัดจริงมามากัดกินนะครับ ก็เลยว่าเออถ้า กระรอกมันมากัดกินก็คงน่าจะเป็น สุกพอสมควรแล้วล่ะ ก็เลยตัดสินใจเด็ดมาลองชิมดูว่ามันเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะ เป็น ฝรั่งลูกแรกของสวนนะครับ ฝรั่งไส้แดงพันธุ์หงเป่าสือนะอยู่ตรงนี้ ก็ไส้แดงนะครับ ตรงนี้ ต้นนี้เอามาปลูกได้ประมาณสองเดือนนะสองเดือนได้นะครับปลูกตอนประมาณ กลางกลางเดือนมกรานะครับ ตรงนี้ก็ไส้แดงสวยงาม แต่ไม่รู้ว่าลูกขนาดนี้รสชาติมันจะเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวเรามาชิมดู นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาชิมดูว่าลูกขนาดนี้มันแก่หรือยัง แต่เท่าที่ดูตามความคิดเห็นส่วนตัว ถ้ากระรอกมันมากินก็แปลว่ามันแก่ได้ที่แล้วนะ แต่มาดูว่ามันจะมีรสชาติแบบไหน หวานมากครับ หวานมาก อร่อยมากครับ หวานมาก อร่อยกว่าฝรั่งที่เราเคยซื้อมากินตามตลาดทั่วไป เพราะที่ผ่านมาผมก็ซื้อกินแต่ ฝรั่งที่มันเป็นไส้ขาวนะครับ เราไม่รู้ว่ามันมีฝรั่งไส้แดงนะ ก็ซื้อแต่ไส้ขาว อันนี้เป็นฝรั่งไส้แดงพันธุ์หงเป่าสือนะครับหนึ่งพันธุ์หงเป่าสือ เป็นลูกที่ติดมากับต้นชำนะครับ ก่อนที่จะเอามาปลูก ก็เลยไว้ไปลูกมันให้ดูเล่นๆว่ามันจะเป็นแบบไหน ก็เอามาลองชิมดู หวานมาก หวานกว่าฝรั่งที่ซื้อตามตลาดทั่วไปที่เป็นไส้ขาวนะครับ ก็ถือเป็นการประเดิมกินฝรั่งลูกแรกของสวนนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณให้มันครบหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเป็นอย่างต่ำแล้วเราค่อยจะ ให้มันไว้ลูกอีกทีนึงนะครับ ถือว่าของแท้นะครับของเป่าสือ ใครต้องการ ที่จะซื้อลูกหรือต้องการต้นพันธุ์แท้ เดี๋ยวรอให้ครบ หนึ่งปีก่อนเดี๋ยวผมจะตอนให้ไปขายแล้วก็ไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ โอเค เรามาชิมกันต่อครับ อ่ะโอเค สุดยอด รอดูอีก ให้ครบหนึ่งปี ค่อยกินลูกมันแบบเต็มที่นะครับ โอเคชิมให้ดูเป็นตัวอย่าง